อืม
ภาษาน่ะก็เห็นปุบปับปุบปับอยู่เด้
อืม โอ้ ปีนี้นี่ สระแบบนี้นี่ หมานอีหลีเบิ่งแต่เขาเก็บมาบ่ทันหมดอยู่ทางพู้นเนาะ
เพราะว่าบ้านหนองหลวง โอ้เขาไล่มาแต่พุ่นเนาะ
อืม
ได้บ้านเขาบ่เพราะว่าสาทางใดทางวางแถวๆมานอนเฮาไปหันเขาว่าเขาสูบจะแม่นเขาเขาว่าป้าจังหูหลายอุบาทอุบาย
อืม ของ ไอ้ พลสของพี่เตี้ยนั่นก็ โอ้ มีปลาข่อที่เขาเอาไปขึ้นบ้านเขานั่น
เอออาเตียนน่ะ
เออ มีแต่รุ่นบักเต็มขานี่
เนาะ
เกือบเต็มถังเลยยังวะ ปลาข่อ รุ่นสามโลก็มีเนาะ
อีผลเนาะ อือ
ใหญ่ก็ใหญ่อีหลี ปลามันจั่งใดสมบูรณ์แรง ครับ สวัสดีครับ มาพบกับอิแตะ พาซิ่งครับ คลิปนี้ ก็อยู่ที่ร่องน้ำจับปลาครับ พามาชมปลาเยอะครับ
อาเตียถึงให้วัน
อืม
หลายบาทนี่ดอกนี่ขายตัวใหญ่มันนี่
เออ เบิ่ง ปลา
เออบางทีล่ะ
อืม
พูดทั้งเลิกมังมังนันบวกเลิกกันแห้งสิลงไปอยู่บุญหลายได้น่ะ
อืม เออ มันขึ้นไปทยอยไปอยู่พู้น โอ้ หลายอีหลีของเพิ่นครับ ร่องน้ำไม่ลึกครับ แต่ปลาเยอะจริงๆครับ ถ้าจะมีปลาได้ก็หนึ่ง พวกเศษไม้พวกหยังนี่ครับ มันจะได้อยู่ป้องกันคนลักขโมยครับ อืม ปลาเขาหลายแรงอีหลีแหม
ไป
นี่โคตรปลาเลยยังวะ แหล่งโคตรปลาเลย
บ่
อู้ย มีแต่บักเอฟ มีแต่บัก
จับให้เบิดอ่ะ
บ่ทันได้จับอยู่ เบิ่งติล่ะ อู้ย โคตรเลยยังวะนี่ โคตรปลาเลยยังวะ อื้อ
ผมเฮามีแต่ปลาหน่อย
บ่ นี่ปลาช่อนมีแต่รุ่นบักเอฟเอฟเลยแหม อู้ย หลายอันแรงอีหลี โป้ขึ้นไปหว่างหนึ่งเป็นสิบยี่สิบพู้นขึ้นไปเทิงนั่น ทางเทิงมันยังเลิกอยู่ มีแต่รุ่นไซส์นี้เลยวะ
เขาซื้อคือจั่งใด
บ่ ของทิดหนูเองเขาก็มาสูบของเขาเอง อืม นาเขาเอง
โอ้มีแต่รุ่นๆนี้
เออ มีแต่รุ่นนี้เลย พู้นขึ้นไปเทิงนั่น
ผมเฮารุ่นนี้บ่เห็น
บ่
นี่เฮาสิสูบอีกอันหนึ่งอยู่นี่
อืม เบิ่งที่เรานั่นบกใหญ่เลยมีแต่ขี้ตมเลยพุ่น พูน อู้มีแต่ ใหญ่ๆเลยยังวะ
หลาย
ขึ้นไปพุ่นยี่สิบสามสิบโตขึ้นไปมานั่งถ่ายคลิปอยู่นี่
หลาย
อู
คนที่เรา
้
มีแต่ระดับซ้ำแขนเลยเขาจัดหลายแห้ง
อืม พูนพูนเบิ่งตัวดอก
พูดไม่เบอร์รู้ละรู้ละ
รุ่นใหญ่จนว่า
พูดไม่ไปลึกไปลึก
อืม
ขนาดว่า เหอะเขาบอกยางไหลเนาะ
เออมันดีมันป้องกันคนแล้วเขาบ่ยิงนำ
เออ เออ
เออเขามายิงเอาบ่ได้แหมมันเหอะมันหลาย
เออ
เออ
ถ้าน้ำมันใสนี่ก็
เบิ่งที่
เสร็จคนหมดเลยแหละเขามายิงเอา
โอ้เด็กตัวรุ่น
โอ้ขึ้นไปเทิงเมื่อกี้นี่สามสิบโตพุ่นเด้อขึ้นไปไล่กันขึ้นไปลุ่มลุ่มมีแต่รุ่นใหญ่ๆแหมนี่
โอ้คักไป เออคักเลยจ้าหนู
อืม
ของเฮาที่
สร้างถ่ายได้จ้าหนูซื้อเรากินมาแทนเลย
เออ อืม
พูด
โอ้
พูดมีแต่ระดับพุ่นแล้ว
อืม
หมู่เฮาสูบรุ่นนี้เอง
เนี่ย
อืม
นี่เฮาสิสูบอีกอยู่นี่
งานเพื่อนนี่เด็ก
โอ้แต่ของเขาหลายเลย
หลายหลายนี่มันต้องเอาเหอะใหม่จังซี่นี่ลงไว้กับพวกเศษนี่
อืม
หนึ่งมันได้กินพวกขี้งัวขี้ควายนำแหละนี่มันก็เลยสมบูรณ์ป้า
อืม
คือเกษตรเขาว่าแหละเอาขี้วัวขี้อะไรทิ้งโยโยนทิ้งไว้ในสระเลยเฟืองอะไรก็ได้เขาว่าหั่นติ
โยนลงไปเขาว่าติ
อืมแม่นคือของเราว่า อู้ป้าโพดป้าอีหลีแหม เออพุ่น มีแต่บกเอฟๆเลยยังวะ
อ๋อมันท่านแล้วเพิ่มใหม่ลงอยู่น่ะ
อืม เอามาลงไว้เลยบัดนี้เฟืองก้อนแฮ่งแต่ดีเกษตรว่าได้เฟืองก้อน
เออ โยนลงเลยดิ
แม่นเอาใส่แจ้ไว้แล้วเอาไม้สักไว้
โอ้ บ่ให้มันเลาะ
สีแจ้เลยมันสิมันสิเป็นเขาเอิ้นเฮ็ดให้มันเป็นกรดแล้วก็มันสิมีพวกอาหารปลามันสิได้ใหญ่
เออ
เออ มันสิปรับปรุงอันนั้นนะ
โอ้ของเขาหลายเลยเว้ย
อะไร
อลังการงานสร้างเลยมีแต่บอกเอฟเลย อู้
โอ้ ไปปันป้าจ้าหนูจับจนเมื่อยไปแล้ว
อืม
มีแต่จังสี่
เออ
อืมหลายที่ป่า
ล่อลงบ่ได้
เนี่ยเราเราไม่ได้
ล่อลงบ่ได้จังได๋ก็ล่อลงบ่ได้
สวัสดีเจ้านายเจ้านายสวัสดีครับ
เออหลายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ เป็นจะได้สบายดีวะ
นี่สัวอันนี้พันแล้วอยู่นี่
บุกไอเสือบุกเข้าไปเลยเนาะ
มีแต่บอกเอฟอหลีว่าอู้ยพุ่น ฝั่งนี้อยู่ประมาณสี่สิบโตมันเด้อรุ่นใหญ่แหมมันขึ้นไปถึง ขึ้นไปถึงประมาณสี่สิบห้าสิบโตมันเด้อขึ้นไปถึง
ถ่ายไว้นั่นนะบ่
แม่นที่ถ่ายไว้ มีมีแต่บอกเอฟ
เตี้ยคุณมาค้อนไห้มองคุณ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 ตาคุณ
อย่ามาเปียงเอาหลอบมาใส่ไว้ให้มันหลุดเขาไป
อืมแม่อยู่
พุ่น
เรื่อยๆ
มันขึ้นไปถึงมันยังวะ
ไป หลอกมามาดักมันมี
เออเปียงหม้องใดดักไว้หม้องนั้นมันจะบ่ได้จับหลาย
อู้ อืม
เขาว่าอยากจับหลายๆเขาว่า
เออเขาอยากแกเป็นไรไปเปงมา
เขาอยากสู้เขาว่า
จับได้หลายก็ให้เขาจับแต่ปลาซิวก็เอามันหลาย
เตี้ย
ปลาใหญ่บ่ต้องจับ
ปลาคอ ปลาคออะไร
ปลาซิวใครอยากให้จับปลารถโอ้ นี่หนูปลาซิวก็ได้
ปลาซิวบ่มีดอกปลาคอใหญ่มันกินหมดเนาะ
แต่ปลาคอหลายปัน
อืมปลาคอหลายบัดนี้เออ
ว่าปลาคอใหญ่มันหลายดิ
ปลาคอหลายมันแบบนี่รู้ว่ามันหน่อย ปลาเข่งที่นี่ กำลังงามอยู่ สอดดีๆเขาว่า
จับมาจ้าหนู ไปไปเคลียร์น้ำ